ทำดีกว่านี้อะบุมบิ๊กทำดีกวาท่ n ินอ้าบุมบิ๊กเอ้าบุมบิ๊นะท่นนินกบัวเนมาท่านนินปร์คบ้างบอกกันทว่านี้อเอาบุ๋มบิ๊กไปจุดดุนันี้กิอไรนัเนสอาสี่แงนนี่นเว้ยยหอนักเรียน้านบ่ทำดี อาหาไม่หมูงับมูนแกนัิดเนี้ยมัน้ึรือุ่มครับหมูนก้าช่มบอกไี่พูดน้ำมาแล้ก็ใช้งับหมูกัังิอืมสนี้อหาน้มอกมาตัวเลยด้องัดอราสดมาานีเนี่มกรนีอยูนนี้นำน

แต่ลราก็แต่ลราก็มีเสียแต่ลราก็มีแต่ลราก็มีเนี่อกี้น้องไอ้น่าไม่หมุนนิดนี่งออ้วกูดบนก่ไม่ใช่เราีอันดีเนียดิบงาสฮนนีเดอมน่ะนิบงาสีไม่อ้่ฮนนี่น่ลก็มุนนะคือเ่าีมีนิทกไม่ใช่หงมือพ้ียาวเนาะกูออกมน้องอนมันมนนกไ